สวัสดีครับ ชื่อยุทธนะครับ อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นคนดอย เป็นเด็กดอยด้วยนะครับ เป็นเผ่าปกากยอนะครับ หรือที่รู้จักกันในนาม กะเหรี่ยงนะครับ เผ่ากะเหรี่ยงนี้แหละครับ ตอนนี้ก็มาทำงานเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตอนแรกก่อนจะมาเปิดเพจเพจนี้นะครับ ผมก็ทำช่อง YouTube นะครับ ก็มีชื่อว่า The yuth story นี่แหละครับ ก็ทำเกี่ยวกับพาไปชมวิถีชีวิตชาวบ้านชนบทนะครับ การเดินป่าเก็บเห็ด ปลูกข้าวทำนาทำไร่ทำสวน ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ทำเพจนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมได้ไปเรียนหลักสูตรการใช้ชีวิตนะครับ พอได้ไปเรียนหลักสูตรการใช้ชีวิตจบนะครับ ทัศนคติและความคิดผมนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแบ่งปันก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเรียนหลักสูตรการใช้ชีวิตหลักสูตรนี้นะครับ ผมมีความทุกข์มากอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนั้นผมกลับไปอยู่ชนบทบ้านนอกใช่ไหมครับ ผมก็ หนีหนี้บัตรเครดิตไปด้วยนะครับ ทีนี้ในใจผมนะครับ ถึงแม้คิดว่าจะหนีนะครับ แต่ในใจก็ยังไม่คิดที่จะหนี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังค้างคาอยู่ในใจนะครับ ก็ยังอยากจะใช้คืนเขานะครับ ช่วงระหว่างที่ทำสวนปลูกผักอยู่บ้านนอกนะครับ จังหวะก็พอดีเลยนะครับ เจ้านายเก่าผมนะครับ พี่ก๊อฟนี่แหละครับ ได้โทรมาหาผมนะครับ ให้มาช่วยเปิด ร้านอาหารที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะมาช่วยสักสิบวันนะครับ แล้วก็จะกลับขึ้นไปอยู่ดอยเหมือนเดิมนะครับ พอผมลงมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี้นะครับ พี่ก๊อฟหรือคุณก๊อฟนี่แหละครับ ก็ได้พาผมไปเรียนหลักสูตรการใช้ชีวิตนะครับ พอเรียนจบนะครับ ความคิดแล้วก็ทัศนคติของผมนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะครับ ที่ผมมีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้หรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้คลี่คลายนะครับ ก็ได้หายไปนะครับ ก็จากเมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมหนีหนี้บัตรเครดิตนะครับ แล้วผมทุกข์ใจนะครับ แต่หลังจากเรียนจบหลักสูตรนี้นะครับ เราก็มองเห็นตัวเองแล้วก็มองเห็นช่องทางที่จะใช้หนี้คืนมากมายเลยละครับ และก็ทำให้การใช้ชีวิตของผมตอนนี้นะครับ ก็มีความสุขนะครับ มีความทุกข์น้อยมากนะครับ ก็เลยเปิดเพจนี้นะครับ เพื่อที่จะมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ คือก็อยากให้ทุกคนนะครับที่กำลังมีความทุกข์นะครับ ได้หายทุกข์หรือจางลงบ้างนะครับ ในความทุกข์นะครับ เหมือนผมนี่แหละครับ ครับความตั้งใจของผมที่มาเปิดเพจเพจนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือผมก็จะแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันในเรื่องของผมนะครับ ที่ผมได้เจอมานะครับ เพราะสิ่งที่ผมได้เรียนจากหลักสูตรการใช้ชีวิตนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อ ทุกๆคนเลยนะครับ ครับแต่ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมก็จะเรียนรู้แล้วก็ก็นำแง่คิดแง่มุมดีๆนะครับ ที่พอจะเป็นประโยชน์นะครับ มาแชร์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นความตั้งใจของผมนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อได้มาเจอเพจนี้ เมื่อได้มาเจอสิ่งที่ผมได้แชร์ได้แบ่งปันนะครับ ได้คลายทุกข์ลงไปได้บ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เจอกับความสุขที่แท้จริงในตัวเรานี่แหละครับ คือความสุขที่แท้จริงในความคิดผมนะครับ ก็หาได้ไม่ยากเลยนะครับ ขอให้เราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าไม่นานนะครับ ทุกคนก็จะเห็นความสุขที่แท้จริงนะครับ ความสุขเกิดจากการค้นพบตัวเองนะครับ ก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ